พูดถึงจักรวาลนะฮะจักรวังจักรวังจักรวาลของ Oasys นะครับผมจริงๆแล้วมันมีตัว Stake Campaign นะครับผมที่สามารถที่จะได้รับของกลับไปนะครับ ซึ่งพุ่งตรงนะ จากใจผมนะครับผมว่าไม่ชนะหรอก <laughs> นี่นี่ผมผมค่อนข้างจริงจังขนาดนั้นเลยนะเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีตัว stake นะครับผมซึ่งมัน snapshot วันที่ สิบ เมษายนนะครับผมแล้ว snapshot อีกทีก็คือที่ สาม เมษายนนะครับผมอันนี้คือจะได้ลามอนมานะฮะลามอนก็คือตัวหนึ่งนะครับผมใน Oasys นะครับผมเป็นการร่วมมือกันนะครับผม ห้าร้อย ตัวนะครับผมซึ่งคุณต้องติด ห้าร้อย top five นะเอาตรงจากใจผมผมพูดจากใจ ผมได้ฟรีมาหนึ่งร้อยกูจะไป stake แล้วกูจะไปแข่งขันกับใครเขาได้มึงเข้าใจไหมว่ากูไปแข่งขันกับใครเขากูก็ไปชนะ นั่นแหละครับผมจากใจผมทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยไม่ชนะแน่ๆแต่คุณสามารถ bridge ได้นะครับผมสามารถ bridge ข้ามสายได้นะฮะมันจะมี ที ซี จี Verse Homeverse เอ็ม ซี เอช Verse Chainverse แล้วก็ Sakura Verse นะครับผมอยู่ใน Hub Layer นะครับผม Layer หนึ่งนะครับผมของตัวเขานะครับ ซึ่งตัว Verse ของเขาเนี่ยมีหลายตัวนะฮะเราสามารถดูได้ ที ซี จี Verse Homeverse อ่า Chainverse นะครับผม Sakura Verse แล้วก็ เอ็ม ซี เอช Verse นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกนะครับผมว่าโปรเจกต์ที่แต่ละโปรเจกต์ที่มันเขียนมาเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในโปรเจกต์ได้นะว่ามีเกมอะไรบ้างที่มันมีน่าสนใจ เกมไหนที่น่าจะเล่นได้นะครับผมเกมไหนที่แบบว่าเฮ้ยมันไหวป่าวะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเออจะเข้าไปแล้วเพื่อแบบไปเล่นเนี่ยเราต้องพยายาม recheck ให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยมันโอเคกับเราไหมขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมในอีกช่วงเวลาหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยก็มันทยอยทยอยออกมากันเรื่อยๆนะครับผมเป็นเวอร์ชัน พี ซี เวอร์ชันเว็บนะครับเวอร์ชัน Android iOS พี ซี Web นะครับผมญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดกับเรื่องนี้พอสมควรนะถ้าใช้คำว่าเคร่งเครียดนี่ผมใช้คำถูกต้องที่สุดแล้วนะครับผมเคร่งเครียดนะฮะแน่นอนคุณอยากจะรู้ว่าเมื่อเราเอาเงินไปลงแล้ว เราจะได้อะไรกลับมาในแคมเปญนั้นๆ ผมต้องพูดจากใจผมว่าถ้าคุณมองถึงโปรเจกต์ที่คุณจะไปลงอย่าง VMix ผมพูดจากใจเลยว่าจะเสือกไปลงแม่งห่วย เดี๋ยวจะหาว่าเราโจมตีเขาอีกแต่มันห่วยจริงๆนะฮะผม ช่างมัน เราไปดูโปรเจกต์ที่มันมี volume นะครับผมในแคมเปญที่เกิดขึ้นนะ อย่างโปรเจกต์ไหนที่มี volume ก็คือโปรเจกต์ benefit ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่าง Lamon เอ็ม ซี เอช นะครับผม Crypto Game นะครับผมหรือว่า Double Jump Tokyo นะครับผมซึ่งมันเป็นตัวที่มีโอกาสได้รับส่วนร่วมนะครับผมก็โอเคสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะฮะมีคนบอกว่าจะ bridge ยังไงล่ะคุณต้องจำเป็นต้องเอา ยู เอส ดี ที นะครับผมมา approve transfer นะครับผมเพื่อจะ bridge นะครับผมในเข้าให้มันในระบบนะ หรือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมที่คุณสามารถทำได้ก็คือคุณต้องไป bridge นะครับผมข้ามสายนะครับผมจากตัวจากตัว layer หนึ่งของคุณนะครับผมมาเป็นเอ่อ ไม่ต้องขออภัยต้อง ย้ายนะครับผมจาก Ethereum นะครับผมซื้อ เอ้ยไม่ใช่ต้องเป็น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี เนี่ยแหละเพราะว่าไอ้สองเหรียญนี้ผมไม่รู้จักเว้ย มีบางเหรียญที่ไม่รู้จักต้องยอมรับจริง ก็เอามาลองดูได้นะครับผมซึ่งสำหรับผมผมค่อนข้างที่จะชอบชื่นชอบใช้คำนี้นะชื่นชอบนะครับผมกับสิ่งที่ผมลงทุนเป็นพิเศษก็คือ Bandai Namco กูจะลงให้หมดตัวของกูไปเลยนะฮะ ผมไม่สนใจด้วยกูจะลงให้หมดไปเลย พอลงหมดไม่ได้ตังค์ไม่พอ เดี๋ยว ผมต้องลงไปแค่จริงๆมีหลายตัวนะครับผมคุณสามารถเลือกได้นะครับผม Jump Crypto จี แอล Grill นะครับผมหรือ Nexon Nexon ก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมผมผมปักใจนำในนำ Bandai Namco นะฮะผมจะอยู่กับเขาจนกว่าผมจะตาย อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผมแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า <laughs> รูปแบบการปกครองนะครับผมแบบเผด็จการ เมื่อคุณเข้ามาในช่องผมนะครับผมก็จะมีรูปแบบนี้แหละครับผมที่เรียกว่ารูปแบบเผด็จการปกครองเผด็จการ ผมผมชอบ Bandai Namco อ่ะผมผิดอะไรอ่ะคุณจะเลือกอะไรเรื่องของคุณเอง <laughs> น้ำเสียงแบบคนที่อยู่มาแปดปีนะครับ เลือกอะไรก็เรื่องของคุณเลือกไป <laughs> โอเคครับผมแล้วก็อีกตัวนึงเป็น Nexon นะครับผมที่ผมอยากจะเก็บไว้นะฮะ เอ่อ จำเป็นไหมที่ต้อง stake เหมือนผมไม่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าตัว stake ของผมเนี่ยมันได้คอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วผมก็จะอยู่กับเขานะครับผมจบจนวันตายของผมนะครับผม นะว่ากันไป ดูดราม่ากันจริงๆเลยเชียว นะครับวิธีการ stake ผมได้บอกขั้นตอนไปแล้วนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมในการทำนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะลองทำกันดูได้นะครับผมส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือคุณจะหาเหรียญ ไอ้นี่จากไหนใช่ไหมครับผมคุณจะแบบเฮ้ย แล้วจะหาเหรียญจากไหนฟะประมาณนั้นนะฮะ คือผมจะพูดจากใจเลยนะครับผมว่าเมื่อคุณไปลง stake แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยแม้แต่อย่างเดียว เพราะว่าถึงบอกถึงเขาจะบอกว่า เอ พี วาย ต่อปี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ผมก็ยังมองว่า เอ พี วาย ต่อปีมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นในอนาคตนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับใน concept art นะครับผมก็จะมีตัวแจก character นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ว่ากันไปเดี๋ยวนะผมต้องไปหาอะไรเนี่ย <laughs> ผมต้องหาอะไรให้คุณเดี๋ยวผมต้องหาอะไรให้คุณวะเนี่ยเออเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อใช่ครับแล้วก็นี่ครับมันจะมีเกมให้คุณดูด้วยนะครับ detail ต่างๆนะครับผมอ่าฮะ Oasis Game คุณจะได้รับเหรียญ Oasis จากไหนนะครับผม ขอหาแป๊บหนึ่งนะหาไม่เจอจริงๆนะฮะ เอ่อ อ่านั่นสิต้องหาจากไหนอ่ะ น้ำตาจะไหลหาหาเหรียญไม่เจอ เดี๋ยวนะ เจ็บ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 อันนี้เป็น เอ ยู อ่า version สองนะครับผมเป็นลอตเตอรี่นะฮะซึ่งเอาตรงนะฮะลอตเตอรี่ก็ไม่เราไม่ได้เราก็ไม่ได้แหละเนาะ เราไม่ได้ก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะฮะ ก็จะมี teaser นะที่เกิด teaser teaser ที่เกิดขึ้นนะครับผมในช่วง beginner นะครับผมก็เป็น เอ ไอ บวก เอส พี ที นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาพูดถึงในอนาคตนะฮะ นี่ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมที่คุณลงไป พัน Oasis นะครับผมคุณจะมีโอกาสได้รับนะครับผมก็ลองไปทำคุณดูได้นะฮะกด login register นะครับผมไปลงอีเมลนะ permission ของคุณนะครับอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ โดยส่วนตัวจากใจผมนะครับผม ผมยังหาเหรียญไม่เจอเลยว่าเหรียญต้อง <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่เป็น staking campaign นะครับผมซึ่งจำเป็นต้องไป staking คุณถึงจะได้รับนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตนะฮะผมหาเหรียญก่อนเหรียญมันชื่ออ่าเดี๋ยวนะ chain มันชื่ออะไรนะ O A S โอเค O A S token ซื้อที่ไหนหนอ เฮ้ยราคา ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแรงมากนะฮะซื้อใน Quickstump ได้นะครับผมเดี๋ยวนะผมขอไปดูก่อนนะครับถ้า หนึ่งพัน หนึ่งพัน ใช้ประมาณ เก้าสิบ ดอลลาร์นะครับผมในการลงนะครับเราสามารถซื้อได้ผ่าน KuCoin Gate ดอท ไอ โอ Bitkub Bit Bithub Bitkub Bitkub ผ่านอะไรล่ะ KuCoin นะครับผม Gate ดอท ไอ โอ Bitkub นะครับผม โอ เค เอ็กซ์ นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับผมใครที่อยากจะไปซื้อก็สามารถไปดูได้นะครับผมราคาตอนนี้เป็นราคาที่ผมมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูก กว่าความเป็นจริงพอสมควรนะครับผมแต่แน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดแน่นอนนะฮะเพราะว่า สำหรับผมอ่ะผมไม่ได้มองว่าสิ่งที่ คุณจะต้องเสียไปมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าขนาดนั้นนะครับผมนี่คือการ snapshot นะครับผมจะถ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ซึ่งอันนี้มันถ่ายไปแล้วนะแล้วก็เมษาพฤษภานะครับผู้ถือจะมี NFT ในกระเป๋านะครับผมแล้วก็อย่างน้อยหนึ่งตัวจาก snapshot นะครับผม สองถึงสาม ครั้งนะครับผมแน่นอนผู้ถือมีห้าอ่า พวกเขาจะได้รับ Serial ทู NFT หลายตัวด้วยนะครับตัวอย่างเช่นหากมีผู้ถือมี ห้า เอ ยู นะครับผมพวกเขาจะได้รับที่คุณมากกว่าหนึ่ง สำหรับที่แน่นอน Serial ทู NFT ที่คุณจะได้รับนะมีประกาศอัปเดตนะครับผม คือเมื่อคุณถือไปนะครับ Oasis ตัวนี้นะครับคุณถือไปยาวๆนะครับชาตินี้คุณคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับอะไรจากมันแน่นอนนะครับผมก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะสามารถได้รับได้นะครับผม โอเคผมดูทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ ใครอยากจะไปร่วมสนุกก็ไปร่วมสนุกได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากจะไปดูรายละเอียดของแคมเปญนะครับแคมเปญมีถึงวันที่สิบเมษายนเท่านั้นนะครับผมแต่มีหลายแคมเปญอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับมุมมองของผมนะผมมองว่าการที่จะไป จุดสูงสุดเนี่ยมันจำเป็นต้องเยอะกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมเพราะว่าห้าร้อยอันดับแรกมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบหกพอสมควรนะก็คือว่าเยอะอยู่นะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ว่ากันไปนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ดูกันนะครับแล้วก็ในนี้ก็คือพัน staking นะครับผมในตัวนี้รอบวันที่อ่า stake snapshot วันที่สิบหกสี่อ่าวันที่สิบหกเดือนสี่นะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็คือ อ่าตัว Necessary นะครับผมตัวนี้เป็น snapshot นะครับผมวันที่ สิบห้า นะครับผมก็คือคุณต้องเอาไป stake นะครับ หมื่น โอ้หนึ่งหมื่นเลยเหรอวะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งหมื่นนี่ก็ใช้ประมาณเก้าสิบดอเก้าร้อยดอลนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองไป ทดสอบเงินในกระเป๋าตัวเองก็ลองไปดูได้นะฮะแต่ คุณจะได้โปรโมชั่น Gold Card นะครับซึ่ง จะเอามาทำไมวะ Gold Card Gold Card จะเอามาทำไม ใครชื่นชอบไปดูได้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ